ข้าขอบใจพวกท่านนัก หลังจากกรุงศรีอยุธยาได้ถูกพวกอังวะยึดและทำลายจนสิ้นซาก ผู้มีกำลังอำนาจต่างพากันตั้งตนเป็นใหญ่ เป็นก๊กเป็นเหล่าทั่วทุกสารทิศ แม้แต่คนไทยบางพวกยังเห็นดีเห็นงามกับพวกอังวะมัน เพียงแค่ลาภสักการะยศถาบรรดาศักดิ์มากกว่าแผ่นดินของพวกมัน ตั้งแต่เจ้าตากรวบรวมไพร่พลจากจันทบูรเป็นเพลาเจ็ดเดือน นี่ก็เป็นเพลานานแล้วที่พวกเราจะได้ร่วมติดตามรบทัพจับศึกกับทัพเจ้าตากมาตั้งแต่จันทบูรจนมาถึงกรุงศรีอยุธยา และคงอีกไม่กี่เพลาพี่น้องเราแผ่นดินสยามจะเป็นไทยเสียที
เพลานี้เราถึงที่แห่งใดกันแล้วครับ
อย่าเสียงดังไป เพลานี้เราได้เข้าใกล้เขตพวกพม่ามอญที่อยู่ค่ายโพสามต้นกันแล้ว
แต่กระผมแลเห็นสายน้ำสองข้างทางเงียบสงบ ริมป่าสองข้างทางก็เงียบสงัด มีหน้ามีการศึกอันใดแฝงตัวอยู่ไม่
แม้นพื้นน้ำอันเงียบสงบ แนวป่าระหว่างทางเงียบสงัด ก็ใช่ว่าหาจะไม่มีภัยการอันใดไม่ ขอให้พวกท่านจงระมัดระวังตัวไว้เถิด
แล้วอีกไกลไหมครับกว่าเราจะถึงเนินบางเดื่อ
คงอีกไม่กี่เพลา พวกน้ำทางข้างหน้าก็ถึงเนินบางเดื่อแล้ว
ท่านขุนครับ ท่านคิดการอันใดอยู่หรือ
เรามีหน้าที่เบิกทางให้เจ้านาย ส่วนการอันใดทางเจ้าตาก จะเป็นผู้บัญชาการมาเอง
ใช่พวกอังวะหรือไม่ท่านขุนครับ
หยุดก่อนพวกเรา เอาเรือเข้าเทียบฝั่ง ข้าแลเห็นพวกอังวะกำลังเข้าปล้นสะดมชาวบ้าน ทองดี พาเราทหารขึ้นที่ฝั่ง จัดเตรียมทหารกล้าเข้าไปช่วยชาวบ้านเรา
ได้ขอรับท่านขุน เรา ระวังตัวกันให้จงหนักพวกเราจะต้อง ขึ้นฝั่งไปจับไอ้พวกพม่าให้จงได้
ทองดี
ครับท่านขุน
พาพี่น้องเราเข้าไปช่วยชาวสยามจากพวกอังวะมา
ได้ครับ เราไปช่วยชาวบ้านกันไปเร็วไป พี่ทองดีแล้วเราจะทำเยี่ยงไรเล่า พวกเรา เดี๋ยวเราแบ่งกันเป็นสองฝ่าย ไอ้ยอดไอ้บุญเกิดมึงขึ้นฝั่งซ้าย ไอ้เมฆไอ้ก้อนมึงตามกูมา
เกียวเงียบเฮ้ย นี่ ไม่ใช่นะ ตอนสมบัติไปที่ไหนกันหมดฮะ
อย่าทำป้าเลย
คิดว่าจะรอดไปได้เลยวันนี้ไม่มีใครมาช่วยพวกแกได้หรอก
กลัวแล้วค่ะกลัวแล้วค่ะกลัวแล้วกลัวแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอย่าหมายที่จะแย่งชิงแผ่นดินกู
ท่านขุนเชิญทางนี้ขอรับ ณ เพลานี้ พวกท่าน ก็ปลอดภัยกันเสียที
พวกเราเป็นทัพติดตามรบกับกองทัพเจ้าตาก ติดตามมาตั้งแต่จันทบูรณ์จนมาตีค่ายธนบุรีซึ่งมีนายทองอิน คนไทย ที่มีความโลภ ที่พม่าให้ปกครองกรุงธนบุรีณเพลานี้เจ้าตากได้ตั้งทัพอยู่ที่ธนบุรี วันพรุ่งทัพใหญ่ของพระเจ้าตาก จะทรงยกทัพมา ช่วยชาวสยามเรา ศึกนี้เป็นศึกสุดท้าย ที่เราจะผลักดันชาวอังวะบุรีที่ค่ายโพสามต้น ซึ่งมีสุกี้พระนายกองบัญชาการรบอยู่เพราะความเสียสละอุตสาหะของพระเจ้าตาก ท่านทรงเหน็ดเหนื่อย เป็นเพลาเจ็ดเดือนตั้งแต่ที่เราเสียกรุงศรีอยุธยา ต่อแต่นี้ไป แผ่นดินไทยเราจะเป็นไทยสืบต่อไปณบัดนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการณสยามครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยทุกๆวันจันทร์ แปดโมงครึ่งทางช่อง เอ็น บี ที อยู่กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการครับวันนี้ผมแต่งตัวแบบนี้นะครับเพื่อจะไปเข้าฉากซึ่งเมื่อช่วงต้นรายการคงจะได้รับชมละครเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องในวันที่ใกล้วันพระราชสมภพในเดือนเมษายนนี้นะครับซึ่งในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับเราจะมีพิธีการอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับมาประดิษฐานณหอจดหมายเหตุโรงทานที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงณสยามสนับสนุนโดย
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด
ผมทราบว่าวันที่เก้านะครับเก้าเมษายนนี้เราจะมีพิธีสำคัญเกิดขึ้นที่วัดบางเดื่อด้วยคือพิธีอะไรครับพี่หนุ่มครับ
วันที่เก้านะครับเป็นพิธีที่เราจะ อัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านที่ทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างซึ่งเราจะมาประดิษฐานไว้ภายในหอจดหมายเหตุโรงทานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านณบางเดื่อนะครับเพื่อที่จะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านก่อนวันที่สิบเจ็ดเมษายนซึ่งเป็นวัน
คล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน กิจกรรมในวันที่ เก้า และ สิบเจ็ด นะครับในส่วนของวันที่ เก้า เมษายนนะครับเรามีหลังจากที่เราอัญเชิญพระรูปของพระองค์ท่านเข้าสู่หอจดหมายเหตุแล้วนะครับเราจะมีพิธีการสมโภชโดยนะครับ มีพิธีเห่เรือสุวรรณหงส์จำลอง ยี่สิบสอง ฝีพายจากกองเรือพระราชพิธีนะครับซึ่ง ทางอาจารย์ได้แต่งบทเห่เรือของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านขึ้นตอนที่ท่านยกทัพจากบางเดื่อไปตีที่ค่ายโพสามต้นขึ้นและ ผู้ที่ศรัทธาในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านจะได้ร่วมรับชมรับฟัง ที่นี่ที่เดียวและแห่งเดียวด้วยนะครับคุณเข้มนะครับในวันที่เก้านะครับส่วนวันที่สิบเจ็ดเมษายนเป็นวันพิธีมังคลาพุทธาภิเษก
ครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านและยังมีพิธีมังคลาพุทธาภิเษกด้วยนะครับเป็นวันเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
ครับก็คือวันที่เก้ากับวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เมษายนนี้นะครับเป็นวันที่เราควรจะมารำลึกถึงเรื่องราวของวีรกรรมของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเป็นการตามรอยพระองค์ท่านด้วย
ใช่แล้วครับผมผมก็อยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับผู้ที่ศรัทธาในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านและก็ลูกหลานคนไทยเรานะครับได้เราได้มาร่วมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับมา
ครับ
ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ในครั้งนี้กัน
นี่ก็คือเรื่องราวของการตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งนะฮะวันที่เก้าและวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้นะครับเป็นวันสำคัญที่คนไทยทุกคนนะครับถ้ามีเวลาผมว่าควรมาลองมาร่วมงานดูเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับกว่าประเทศไทยจะสร้างเมืองให้เป็นปึกแผ่นแบบนี้ได้ใช้ระยะเวลาในการสร้างยาวนานและก็ต้องเสียเลือดเนื้อจากทหารกล้าต่างๆนี่นะครับไปหลากหลายชีวิตเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมแล้วกันวันที่เก้าและสิบเจ็ดเมษายนนี้นะครับใครที่สนใจเชิญได้เลยที่วัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่ม บางเดื่อด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลวันนี้ขอบพระคุณครับ ส่วนช่วงหน้าของรายการมีอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามในรายการณสยามช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ขอขอบคุณ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งวันนี้จะมาตามหาสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของตำบลหัวถนนนะครับนั่นก็คือการทำเครื่องจักสานโดยเฉพาะสุ่มไก่ซึ่งขึ้นชื่อมากของที่นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่นี่นอกเหนือจากการจักสานแล้วยังมีหลวงพ่อติ้วซึ่งเป็นที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่ก็ว่าได้วันนี้ผมอยู่กับผู้ใหญ่เฉลิมเกียรติเหมือนเดิมสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงพาเลือกจะพาผมมาดูการสานสุ่มไก่ในวันนี้ครับผู้ใหญ่
ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นวิถี
ครับ
วิถีชาวบ้านสุ่มไก่เนี่ยเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ก็คือเป็นโอท็อปเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของหัวถนนเลยที่ขึ้นชื่อที่สุดแสดงว่าที่นี่นอกจากสุ่มไก่แล้วขึ้นชื่อเรื่องไก่ชนด้วยแน่นอนใช่ไหมผู้ใหญ่
ของตำบลหัวถนน ครับ ใช่ทุกส่วนใหญ่จะเลี้ยงไก่ชนแทบทุกบ้าน
เลี้ยงไก่ชนเป็นเป็นอาชีพเลยใช่ไหม
ครับ เขาเรียกว่า ใต้ถุนคือเลี้ยงไก่ไก่ชนเนี่ยเป็นไว้ใต้ถุนบ้าน
ครับ
นั่นก็คืออาหารอย่างหนึ่งของชาวบ้านที่โดยที่ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่น
เออเหมือนก็ก็เหมือนกับเรื่อง
อืม
สมัยก่อนก็คือเหมือนกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเรา
ครับ
ที่ให้ไว้อย่างเงี้ยคือเศรษฐกิจผสมผสาน
อืม อ
มันก็เลยเป็นืเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสามารถสร้างรายได้ให้กับ
ม
คนในชุมชนได้
ครับแล้วตอนนี้ผมก็เห็นพี่พี่เขากำลังสานสุ่มอยู่เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมฮะอันอันนี้คือเป็นสุ่มเป็นทรงปกติมาตรฐานหรือเปล่าครับพี่
สมมาตรฐาน
ที่นิยมก็คือไซส์นี้ใช่ไหมครับ
ขนาดนี้ใช่
อืมแล้วผมเห็นตรงนี้อีกทำไมลายแบบนี้มันไม่ผมไม่เคยเห็นลายแบบนี้เลยเคยเห็นแต่ลายแบบนั้นนะเห็นบ่อยอันนี้คือลายเขาเรียกว่าลายอะไรครับพี่ ข้าวหลามตัด ทำยากไหมฮะอันเนี้ย ผมว่าน่าจะยากกว่านั้นแน่เลยเพราะว่าดูดูรายละเอียดคุณผู้ชม รายละเอียดตั้งแต่ข้างบนเนี่ย โอ้โหใช้ไม้ไผ่เยอะมาก เอาละครับคุณผู้ชมเราพูดถึงเรื่องของการสานสุ่มไปแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ผู้ใหญ่พาไปดูไก่ชนหน่อยว่าไก่ชนที่นี่ทำไมถึงขึ้นชื่อ มีใช่ไหมฮะตรงนี้
มีครับ
งั้นเดี๋ยวไปชมไก่ชนกันดีกว่าครับ
ตอนนี้อีกคืออีกสถานที่หนึ่ง
ครับ
ก็อย่างของคุณสมชายเนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นตีแต่เน้นขาย
เน้นขายคือเพาะแล้วก็เลี้ยงไว้ขาย
ครับตอนนี้ก็คือซุ้มของคุณสมชาย
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่เพาะไว้สำหรับ
ครับ
จำหน่ายโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
รายได้ดีไหมครับการเพาะ
ก็
ไก่ชน
พอได้ พออยู่ได้
พออยู่ได้ ก็ทำเองทั้งหมดเลย
ถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็รู้
อย่างนี้ก็คือแค่เป็นอาชีพเสริมอยู่
เป็นอาชีพเสริม
ยังไม่ได้จัดตั้งฟาร์ม
อืม
ถ้าจัดตั้งฟาร์มนั่นแหละโอเคเป็นอาชีพหลัก
ครับ
นี่ก็คือชาวบ้าน อาชีพหลักก็ยังทำนาทำไร่อยู่
เอาละพี่มีอะไรอยากฝากไหมเผื่อใครสนใจเรื่องของการเพาะเลี้ยงไก่ชนหรือว่าอยากจะได้ไก่ชนดี
ผู้ใหญ่พูดแทนหน่อย
ก็อยากได้ไก่ดีไก่เชิงไก่ชน
ๆครับ
สายพันธุ์พนัสก็ต้องมาที่หัวถนนแต่ที่หัวถนนยังเลี้ยงกันอยู่อีกเยอะ
ครับ ครับ
ยังไงก็เชิญเชิญเข้ามาที่หัวถนนได้เลยการสานสุ่มไก่แล้วก็อาชีพ เลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ปัจจุบันณพื้นที่ตรงนี้หมู่ที่แปดหมู่ที่สามของตำบลหัวถนนเนี่ยมีการสานสุ่มไก่เพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพหลัก
ครับ
อาชีพอาชีพเสริมก็คือการเลี้ยงไก่ชนแล้วที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่ยึดเหนี่ยวของคนที่นี่ก็ยังหนีไม่พ้นหลวงพ่อติ้วเรา
ครับ ครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของวิถีชีวิตของชุมชนหัวถนนนะครับกับการสานสุ่มไก่แล้วก็การเลี้ยงไก่ชนเพื่อเป็นรายได้หลักของชุมชนและก็ชาวบ้านที่นี่นะครับรวมไปถึงหลวงพ่อติ้วที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไป สัมผัสกับหลวงพ่อติ้วนะครับว่าทำไมท่านถึงเป็นศูนย์รวมจิตใจคนที่นี่ให้ความรักให้ความเคารพศรัทธาต่อท่านมากน้อยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ในช่วงต่อไปวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัดหัวถนนตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับซึ่งวัดแห่งนี้นะครับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สำคัญซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับยกระดับให้กลายเป็นวัดท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเรื่องราวของหลวงพ่อติ้วซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่ชาวบ้านแห่งนี้นะครับให้ความเคารพรักสักการะบูชาและก็เลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนแต่ก่อนอื่นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องติดตามในช่วงนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณภายในของวิหารหลวงพ่อติ้วนะครับซึ่งวันนี้จะมาสอบถามเรื่องราวเกี่ยวข้องกับองค์หลวงพ่อติ้วที่คลื่นสาธุชนแห่แหนกันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่นซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระประหลัดจรวดมหาปุญโญขอกราบนมัสการครับพระคุณ
เจริญพรอยู่
ทำไมนะครับคลื่นสาธุชนถึงแห่แหนกันมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อติ้วกันมากมายขนาดนี้ครับคุณเจ้า
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ออกไปทำมาหากิน
ครับ
คือคนหัวถนนนี่ออกไป บางคนเคยกลับมาก่อนถึงงานบอกว่าปีนี้ติดธุระมาไม่ได้ แต่พอจะถึงวันแห่ คือประมาณเย็นๆวันที่สิบแปดเนี่ยมาแล้วอันนั้นมาไม่ได้ไม่รู้มันอะไร
ครับ
ก็บอกว่าอยู่แล้วมันรู้สึกกระวนกระวายเหมือนกับว่าจะถ้าไม่ได้มาแห่หลวงพ่อติ้วแล้วมันขาดอะไรไปอย่างก็มาในส่วนหนึ่ง
ครับ พระคุณเจ้าครับและที่ผมเห็นนี่คือองค์หลวงพ่อติ้ว
องค์องค์องค์นี้
ตั้งแต่ ออกองค์ด้านในใช่ไหมครับด้านในนี้
เอาด้านใน อ่าฮะ
แล้วที่อยู่รายรอบด้านนอกนี้แหละครับ
ตรงนี้ตรงนี้ก็คือช่างหัวถนนทำขึ้นที่หลังสามองค์
อ๋อ
เนี่ยช่างฝีมือคนลาวหัวถนนนะ
ครับ
คนลาวที่มีมีมีบรรพบุรุษมาจากเวียงจันทน์นะทำขึ้นแล้วปัจจุบันนี้ก็เอาสามองค์ข้างหน้านี้ออกแห่แทน
ครับ
ก็เหตุเหตุผลเหตุผลก็คือว่า
อ๋อครับ
หลวงพ่อติ้วน่ะเป็นไม้ เมื่อแห่เสร็จแล้วก็จะมาให้ญาติโยมทั้งหลายทั่วประเทศเนี่ยส่งน้ำแล้ววันที่สิบเก้าเนี่ยเป็นวันแห่เอาองค์หลวงพ่อติ้วออกแห่รอบหมู่บ้านทุกปี
ปี ครับ
เป็นประจำเรียกว่าเป็นประเพณีวันที่สิบเก้าเมษาคือวันชาวบ้านทั่วไปเขาจะเรียกว่าแห่หลวงพ่อติ้ว
แล้วบรรยากาศแต่ละปีเป็นยังไงบ้างครับพระคุณเจ้า
โอ้สนุกมากสมัยก่อนสนุกมากคนก็ยังเยอะอยู่ทุกปี
ครับ
และก็อยากจะเชิญชวนพิธีกรและคณะเนี่ยมาดูณ
ครับ
ณสยามเนี่ยมาดูว่าวันที่สิบเก้าเป็นอย่างไรตรงกับที่อาตมาพูดคุยไปหรือเปล่า
ครับ
เจริญพรอยู่
ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาร่วมงานพิธีแห่หลวงพ่อติ้วนะครับในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า เมษายนนี้นะครับก็สามารถมาสอบถามได้ที่รายการณสยามของเราหรือว่ามาติดต่อโดยตรงที่วัดหัวถนนก็ได้นะครับรับรองว่างานนี้นะฮะคลื่นสาธุชนจะแห่แหนกันมาทั่วประเทศแน่นอนใครที่สนใจอย่าลืมนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้วันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าด้วยครับ
เจริญพรอยู่
ช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจนั้นต้องติดตามได้ในรายการณสยามช่วงนี้พักสักครู่ครับ คุณผู้ชมครับปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยเกิดปัญหาภัยแล้งกันหลากหลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับผมอยากจะรณรงค์ให้กับทุกท่านนะครับเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างถูกต้องถูกวิธีเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยให้คงอยู่กับลูกหลานสืบไปส่วนช่วงนี้ผมยังมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวข้องกับคติธรรมสอนใจมาฝากเช่นเคยติดตามได้ในช่วงคมธรรมนำชีวิตครับ ช่วงคมธรรมนำชีวิตสนับสนุนโดย
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ลูกทุ่งวงวิชาคอนเสิร์ตครบรอบ สี่สิบ ปีทองนักประพันธ์รางวัลพระราชทานอาจารย์ประจวบวงวิชา ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สาม สอง หก สอง หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับลูกทุ่งหนุ่มคนใหม่จากจังหวัดตรังนะครับเป็นลูกศิษย์คนล่าสุดของครูเพลงรางวัลพระราชทานอาจารย์ประจวบวงศ์วิชานั่นก็คือชวน จันทร์ดำสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คราวนี้อยากจะพี่เล่าประวัติความเป็นมาก่อนเข้าสู่วงการเพลงทำอะไรมาก่อน
ปัจจุบันนี้ก็ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาโรบินสันตรังครับ
โอ้โห โอ้โหมีใจรักยังไงกับเพลงลูกทุ่ง
จริงๆแล้วพี่ชวนเนี่ยมีความใฝ่ฝัน
ครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งตั้งแต่เป็นเด็กแต่คิดในใจว่าตัวเองอ่ะเป็นไปไม่ได้
อืม อื
มันมีหลายอย่างหลายเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะมาเป็นเราณวันนี้
อืม
นะครับ
ครับ
คือแค่ได้เรียนหนังสือและมีงานทำเป็นบุญวาสนาของพี่ชวนละ
ครับอืม
นะครับ
ในตอนนั้นคิดแบบนี้
ในตอนนั้นคิดแบบนั้น
คือมุ่งมั่นเรียนทำงานครับ
คิดแต่เพียงว่าถ้าเกิดตรงไหนมีไมค์
อืม
อยากจะขึ้นไปโชว์พลัง
แล้วมีความรู้สึกยังไงในขณะที่วันเนี้ยมันเป็นวันของเราอะความฝันที่เราฝันว่ามันมันมันเป็นไปไม่ได้อะ
จริงๆแล้วต้องขอขอบพระคุณน้องรามนี่แหละ
ครับ ครับผม
นะครับกับครูเพลงรางวัลพระราชทานอาจารย์ประจวบวงวิชา
ครับ อืม
ก็วันนั้นถ้าเกิดพี่ชวนไม่มีโอกาสขึ้นไปร้องเพลงณเวทีนั้น
ครับ ครับผมก็ไม่ได้เห็นไม่ได้ยิน
น้องรามก็ไม่เจอพี่พี่ก็ไม่เจอน้องรามและพี่ก็จะไม่เจอกับครูเพลงแล้ววันนี้คงจะมาไม่ถึงรู้สึกว่ามันเป็นโอกาส
อืม ใช่ ครับ ครับ
ที่จะเข้ามาถึงตัวแล้วเมื่อโอกาสมาเราต้องทำให้ดีที่สุด
ครับนี่คือผู้นำ
ผลงานจะออกมายังไง
ครับ
เราค่อยมาดูกันทีหลังแต่เราทำให้ถึงที่สุด
วันที่เราเปิดตัวเปิดวงเปิดอัลบั้มวันที่สิบสามกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกไง
รู้สึกมั่นใจ
ครับ
มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
อืม ครับ
ความฝันที่เราเคยฝันมาเนี่ย มันยิ่งใหญ่แบบนี้จริงเหรอ
มันเป็นจริงแล้ว
มันเป็นจริงแล้ว
กำลังใจ
ครับ
จากคนรอบข้าง
ถ้าพูดถึงกำลังใจเนี่ยเขาคือบุคคลในครอบครัว
ครับ ครับ
บุคคลในครอบครัวเพราะว่าภรรยาของพี่เนี่ย
ครับ
พี่จะทำอะไรไม่เคยปฏิเสธ
เอาละคราวนี้เรามาคุยถึงบทเพลงในชุดนี้
ครับ
ทั้งหมดมีกี่เพลง
ทั้งหมดมีทั้งหมดสองผลงานเพลงในอัลบั้มนี้ครับ
ความรู้สึก จริงๆตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มีความเชื่อมั่นอยู่
ครับ
ว่า ตัวเองเนี่ย สามารถโลดเล่นอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งได้
อืมดีใจไหมครับในวันนี้
ก็ดีใจสุดๆถือว่าเป็นงานชิ้นโบแดงที่ตัวเองมีความใฝ่ฝัน
ครับ ครับ
ครับ
ก็อยากจะให้พูดอะไรถึงอาจารย์นิดนึง
นักประพันธ์เพลงรางวัลพระราชทานคนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะกราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่ให้โอกาสก็อยากจะขอบพระคุณอาจารย์
ครับ
นะครับไว้ณตรงนี้ว่าวันนี้ก็เป็นเหมือนกับพ่อของพี่ชวนคนหนึ่ง
ครับ ครับพี่ชวนครับผมอยากจะให้พี่ชวนได้พูดถึงศิลปินนักร้องคนใหม่รุ่นใหม่ที่จะก้าวเข้าสู่วงการเพลงเนี่ยแต่เขาไม่มีโอกาส
ครับ
อยากพี่ฝากว่าต้องทำยังไง
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วพี่ชวนก็เป็นนักร้องรุ่นใหม่
ครับ
ถ้าไม่นับอายุนะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งเลยก็คือความพยายามต้องพยายาม
ครับ
บางครั้งมันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิด
ครับ
บางครั้งเราคิดว่าแค่ไปยืนหลังไมค์แล้วเปล่งเสียงออกมาก็คือการเป็นนักร้องได้แล้วไม่ใช่เราต้องพยายาม
อืมครับ ครับ
เราต้องอดทนต่อสิ่งแวดล้อมต่อคนรอบข้าง
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นตรงนั้น
ครับ
เราอะ ต้องรู้ตัวเองก่อนถ้าเกิดฟังพี่ชวนแล้วเนี่ยไอ้ได้สักสองสามประโยคที่พี่ชวนคุยตรงเนี้ย
ครับ
เราสามารถเป็นนักร้องที่ดีดีได้และที่สำคัญก็คืออย่าลืมบุญคุณ
อืม
ของคนที่
ช่วยเหลือเรา
ช่วยเหลือเรา
ให้โอกาสเรา
ให้โอกาสเรา
พี่ชวนครับอยากจะทราบคติคติประจำใจของพี่ในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยพี่มียังไง
อ๋อนะครับ เรื่องคติประจำใจเนี่ย
ครับ
ของพี่ชวนคือ ง่ายๆ
ครับ
การเป็นอยู่ การอยู่กับผู้คนอยู่กับครอบครัว
ครับ อืม
อยู่แบบง่ายๆ
ครับ
แบบสบายๆ เมื่อก่อนเรามีชีวิตอยู่ยังไง
ครับ
ปัจจุบันและอนาคตก็ต้องอยู่แบบนั้น
อื
นะครับ
มครับและอยากจะฝากอะไรถึงกับแฟนเพลงท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่สักนิดหนึ่ง
อืมครับ
ครับอัลบั้มชุดนี้
อัลบั้มชุดนี้นะครับก็เป็นอัลบั้มชุดแรก
ครับ ครับ
ชุดที่หนึ่งของพี่ชวนนะครับก็อยากจะฝากว่า ลองมาฟังดู
ครับ
ในทั้งสิบสองเพลงเนี้ยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่คือลูกทุ่งหนุ่มคนใหม่ล่าสุดจากจังหวัดตรังที่มีใจรัก ที่อยากจะถ่ายทอดเจตนารมณ์สืบสานวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งนะครับจะสำเร็จ หรือไม่เขาจะก้าวไปสู่ตรงจุดนั้นถึงหรือไม่อยู่ที่ท่านผู้ชมแฟนเพลงจะเมตตากับเขาคนนี้หรือเปล่านะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชวนนะครับที่เกียรติกับรายการณสยามของเรานะครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมรามวิมลเมืองและชวน จันทร์ดำต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ศิลปินชวน จันทร์ดำ อัลบั้มได้ดูแลกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมวัดหัวถนนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เส้นทางท่องเที่ยวอิงประวัติศาสตร์ตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง บริษัทธีรวุฒิค้าอิฐจำกัด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก สาม สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด
คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณด้วยและกันสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและศูนย์ปฏิบัติธรรมลานโพลานธรรมวัดบางเดื่ออำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแล้วกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ครับรวมไปถึงใครพลาดการรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับที่ช่องณสยาม Channel รวมไปถึงสามารถกดติดตามและกด Subscribe ได้เลยวันนี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับสวัสดีครับ